สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Everything Talk นะครับ ก็หลังจากเราอัพคลิปการซื้อ iPad นะครับในสิทธิ์ Back to School ไปเนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆติดขัดปัญหาเยอะมากนะครับ ตลอดหนึ่งอาทิตย์ผมก็ปล่อยให้มันปัญหามันสุกงอมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะบอกกันผิดบอกกันถูกเนาะ ตอนนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าที่เราคุยกันก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ ผมซื้อตั้งแต่วันศุกร์ ก็ผมก็ไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ ทุกๆคอมเมนต์ที่เพื่อนมาถามนะครับ คอมเมนต์ไหนที่ผมพอจะช่วยตอบได้ผมก็ตอบนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่มาดูคลิปนะครับ แล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันตอบช่วยกันแชร์นะครับ ซึ่งขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ คือผมชอบนะ เวลาทำช่องแล้ว มันเหมือนเป็นการแชร์กันคุยกันเนี่ย ผมรู้สึกผมมีความสุขนะครับ วิวมากวิวน้อยช่างมัน ก็คือมันมีความสุขที่เราแชร์กันช่วยเหลือกันนะครับ เพราะว่าเวลามีปัญหาเนาะ มันก็เครียดอะไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ ตอนนี้หลักๆนะครับ ใต้คอมเมนต์เราเนี่ยจะมีปัญหาก็คือ โดนยกเลิกนะครับ แต่ไม่รู้จะได้คืนเงินเวลาไหนยังไงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ได้อุตส่าห์นะครับ ตอบคอมเมนต์กันมาพอสมควรแล้วแหละนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็จะมีของคุณศิริพรนะครับ ก็บอกแล้วว่าเจอปัญหาเหมือนกัน ก็คือโดนยกเลิกนะครับสิทธิ์ในการซื้อ เขาก็เลยโทรเข้าไปที่เบอร์ call center นะครับ เบอร์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า ห้า เจ็ด นะครับ คุณศิริพรก็ให้ไว้ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ตรง top comment ผมเลยนะ ไปอ่านรายละเอียดได้เลยนะครับ ผมปักหมุดไว้นะครับ ตรงใต้คอมเมนต์ของ top comment ผมอะก็เขาบอกว่าได้เงินคืนนะครับ แต่มันนานนิดนึง เนื่องจากคนเยอะมากนะครับ ช่วงนี้คนคนซื้อเยอะเนาะ โปร Back to School นะครับ แล้วก็ทั้งเคสที่ปัญหาคือทั้งเคสที่รู้ตัวว่าไม่ได้นะครับ แต่ซื้อแบบเสี่ยงดวงนะครับ ส่งเอกสารไปเขาก็ต้องตรวจต้องกรองทำให้งานในมือเจ้าหน้าที่มันเยอะช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะช้านิดนึง อย่างอาทิตย์ผมมาที่ผมโทรไปถามข้อมูลรายละเอียดอะผมก็รอเป็นชั่วโมงนะครับ ที่เบอร์นี้แหละ ก็รอเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ก็ได้พูดคุยนะครับ เพราะว่าของผมเนี่ยก็ติดขัดตรงผมลืมซื้อประกันนะครับ เขาก็บอกเดี๋ยวได้เครื่องก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง เขาก็บอกอย่างนี้นะครับ ของคุณศิริพรเนี่ยบอกว่าเขาได้เงินคืนแล้วนะครับ เขาโพสต์ไปเมื่อสิบสี่เอ่อโพสต์ไปเมื่อสี่วันก่อนนะครับ บอกว่าโทรคุยให้เอกสาร และเนี่ยเขาโพสต์เมื่อยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก็คือประมาณเมื่อวาน ก็ตอบว่าได้เงินคืนแล้วก็ประมาณสามวันนะครับ นับจากคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์ไปนะครับ ก็ประมาณ สามสี่ วัน คราวนี้ในช่องทางการคืนเงินนะครับ มันจะมีการแจกเคาน์เตอร์ การแจกเคาน์เตอร์เนี่ยผมมั่นใจแน่นอนว่าต้องมีการส่งเอกสารเพิ่มเติมนะครับ ให้ Apple แน่นอนเพราะว่าการแจกเคาน์เตอร์เนี่ยเราไม่ทราบว่าคนที่โทรเข้าไปเนี่ย เป็นคนที่โอนจ่ายเงินจริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นการแจกเคาน์เตอร์เนี่ย คุณต้องได้ส่งบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็สมุด book bank นะครับที่จะโอนเงินเข้านะครับ ยอดเงินเข้าแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นการแจกเคาน์เตอร์เนี่ยมันจะต้องรออีเมลตอบกลับมานะครับ เพื่อขอเอกสารเพิ่มหรือโทรไปที่เบอร์ call center นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะที่อยู่ใน top comment นะครับ หรือใต้ description ของผมนะครับ เบอร์นั้นมันจะโทรนานหน่อยนะครับ แต่ก็ติดนะครับติดแต่จะใช้เวลานานหน่อย ก็คือนี่ในกรณีที่จ่ายเคาน์เตอร์นะครับ ไม่มีปัญหาแล้วเนาะก็คือโทรไปแล้วก็ยื่นเอกสารไปนะครับเขาก็คืนเงิน การจ่ายเคาน์เตอร์น่าจะได้เงินคืนเร็วนะครับ เป็นการโอนเงินคืนเข้าบัญชีเนี่ยผมว่ามันเร็วนิดนึง ไม่ต้องรออัปเดตนะครับคือ Apple พร้อม Apple โอนเงินคืน เงินเข้าบัญชีคือจบนะครับสามวันเจ็ดวันนะครับ หลังจาก เรื่องได้รับการดำเนินการนะครับ คราวนี้ถ้าจะจ่ายเคาน์เตอร์จะเป็นการโอนเงิน ผ่านบัญชีธนาคาร อันนี้ก็จะคล้ายกันนะครับ อันนี้ไม่ยาก โอนเงินผ่านบัญชีธนาคารก็คือได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็สามวันเจ็ดวัน รับตั้งแต่ Apple ทราบเรื่องหรือรับเอกสารนะครับ ผมว่าไม่เกินนี้นะครับ เป็น step มาตรฐานทั่วโลกเลยนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้มันจะยากก็คือจ่ายผ่านบัตรเดบิต คือบางคนอ่ะเข้าใจว่าการจ่ายผ่านบัตรเดบิตนะครับ มันคล้ายๆ เราโอนเงินไม่เหมือนนะครับ การจ่ายบัตรเดบิตไม่เหมือน การจ่ายบัตรเดบิตเนี่ย การคืนเงินจะช้านะครับ มันเป็นวงรอบ ผมไม่รู้ว่าปัจจุบันมันยังช้าอยู่ไหม แต่ผมเคยจ่ายด้วยบัตรเดบิตเนี่ย แล้วผมเข็ดมากแล้วผมเลิกเลยนะครับ คือการจ่ายด้วยบัตรเดบิต คือเราจ่ายด้วยเดบิตจริง ให้เลขเหมือนเราจ่ายเครดิต แต่มันตัดเงินในบัญชีเราไปจริงๆ เหมือนเราโอน แต่มันไม่ได้เหมือนโอนนะครับ มันจะมีช่วงเวลาการรอ เพราะฉะนั้นพอจ่ายบัตรเดบิตเนี่ยเขาจะมีข้อมูลว่าจ่ายผ่านบัตรเดบิตนี้อาจจะไม่ได้ขอสิทธิ์เพิ่มอะไรนะครับ แต่อาจจะต้องแจ้งไปและ Apple คืนเงินมา ซึ่งการคืนเงินบัตรเดบิตเนี่ยมันคล้ายๆบัตรเครดิตนะครับ มันมีวงรอบในการอัปเดตการคืนเงินนะ มันไม่ได้คืนเงินได้เลยนะ ตอนที่ผมโดนนะ อันนี้ผมไม่ทราบว่าณปัจจุบันมันอัพมันพัฒนาดีขึ้นหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นบัตรเดบิตเนี่ยถ้าคุณร้อนใจก็ต้องโทรนะครับ หลักๆเลยตอนนี้เราต้องเข้าใจว่า ถ้าร้อนใจเรารอ อีเมลเผื่อมันนานเนี่ยเราต้องโทรอย่างเดียวนะครับ ก็คือโทรที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ แปดศูนย์ศูนย์ หกห้าหก เก้าห้าเจ็ด นะครับ ก็คือยังไงต้องโทรเบอร์นี้นะครับ ติดแล้วก็แจ้งเคสไปนะครับ แล้วโอเคเดบิตเนี่ยมันก็ต้องรอวงรอบนะครับ ในในกรณีที่ผมเคยโดนนะมันรอวงรอบนะ บางที สิบสี่ วัน ยี่สิบ วัน สามสิบ วันมีนะครับ ของผมมาโดนของ เค ที ซี นะครับ น่าจะออกชื่อได้เนาะตอนนั้นเนาะแต่ผมใช้ก็คือบัตรกรุงไทยปกติครับ ก็โดนผมรอประมาณ สิบสี่ วัน ซึ่งเป็นเคสที่ผมแปลกใจมากนะ ผมคิดว่าเดบิตเนี่ย เมื่อเขาแจ้งเรื่องเอกสารเสร็จปั๊บทำคืนเงิน ผมคิดว่ามันจะเด้งเข้าบัญชีเลย ซึ่งมันไม่นะครับ คราวนี้บัตรเครดิตนะครับ ไล่ขึ้นมาตาม step เนาะ บัตรเครดิตเนี่ย มันจะมีการวงรอบนะครับ แต่ละธนาคารไม่เหมือนกันนะครับ ความช้าความเร็วเนี่ยไม่เหมือนกัน ผมเคยโดนของ เค ที ซี เนี่ยรอ สิบ วันนะครับ ไม่ถึง สิบสี่ สิบ วัน ของกรุงเทพนานหน่อยนะครับ กรุงเทพนาน ผมเคยยกเลิกกรุงเทพเนี่ยก็สิบกว่าวันเหมือนกัน แต่พวก First Choice นะครับ กรุงศรี First Choice เนี่ยเร็วนะครับ เร็วประมาณว่า สาม วัน ห้า วันนะครับ ก็คือถ้าอีกฝั่งหนึ่งร้านค้า confirm มาว่า ทำคืนเงินให้ในระบบเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณ สาม วัน ห้า วัน ยอดอัปเดตเลยครับ อันนี้เป็นเป็นข้อดีที่ผมใช้ First Choice ใช้กรุงศรีเป็นบัตรหลักนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย คุณจะไม่ต้องยืนยันอะไรนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันลิงก์กันนะครับ บัตรเครดิตเนี่ย โดยปกติแล้วมันลิงก์กัน ก็คือคุณจ่ายด้วยบัตรเครดิตอะไรไปนะมันลิงก์อยู่แล้วออเดอร์เนี้ยจ่ายด้วยบัตรเครดิตนี่เขามีเลขมีอะไรพร้อมนะครับ ถ้าเขาพร้อมคืนเงินหรือยกเลิกออเดอร์คืนเงินให้คุณเนี่ย บัตรมันเข้าแน่นอน แต่ว่าถ้าใครไม่สบายใจก็ต้องโทรเข้า call center ก่อนแจ้งว่าเรื่องนี้ดำเนินการถึงไหนแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่า Apple เนี่ยช้ากว่า Shopee Lazada นะ ในกรณีที่ผมพูดในกรณีคนซื้อของบ่อยเนาะ ผมว่าช้ากว่า คือในกรณีของ Shopee Lazada เนี่ย ถ้าออเดอร์คุณยกเลิก ร้านค้ายกเลิกหรืออะไรเนี่ย ยอดมันเด้งเลยนะครับ แล้วก็ข้อความเตือนเลยในออเดอร์เนี่ยขึ้นเลยว่า เฮ้ยยกเลิกแล้วนะครับ คุณรอคืนเงินได้เลย เรา คืนเงินให้คุณแล้วเนี่ยสามวันเจ็ดวันมันคืนคืนได้เลยนะครับ คืนเลย ใน Shopee ใน Lazada เนี่ยนะครับ มันจะคืน ไม่ก็สิบสี่วันตามความช้าเร็วของบัตรนะครับ แต่ของ Apple เนี่ยมันเงียบเนาะ พอมันเงียบเราก็ซีเรียสอะใช่ไหมครับ เงินนะไม่น้อยนะ ผมว่าออเดอร์หนึ่งมีสองสามหมื่นอะมันก็ไม่น้อยนะครับ ก็ตอนนี้อยากให้ทำใจว่า อ่ามันอาจจะช้านิดนึงเพราะว่าคนมันเยอะมันซื้อกันเยอะมากนะครับ แต่ได้เงินคืนแน่นอน เพราะว่า หลายๆคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์แล้วนะครับ บอกกันแล้วนะว่าได้เงินคืนแล้วสามวันเจ็ดวันหลังจากโทรไปเนี่ยได้คืนแน่นอน Apple ทำเรื่องให้ขอข้อมูลนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คืนเงินให้สามวันเจ็ดวัน แต่ปัญหาตอนนี้คือมันโทรติดยาก แล้วก็มันไม่มีเบอร์อื่นครับ ก็เบอร์นี้แหละ แต่บางทีใครโทรไปเนี่ย โดนตัดสายผมก็โดนนะ ผมก็ไม่ทราบบางจังหวะที่สายมันเยอะเขาจะไม่ให้รอเลยนะ ก็เหมือนโทรไปตัดสาย พอสายมันเริ่มว่างอ่าพอรอได้เขาก็จะให้รอนะครับ รอก็คุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องซึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่พูดดีมากนะครับ น้ำเสียงการบริการดีมากนะครับ ผมก็โทรคุยมันก็ดี ผมเพิ่งถึงบอกว่าโอเคนะครับ service เขาดีอยู่ แล้วก็ไม่ต้องห่วง หรือถ้าใครไม่อยากไป เครียดกับการโทรอะรอก็ได้ครับ รอสักอาทิตย์หนึ่งก่อน มีเมลกลับมาไหมหลังออเดอร์เราโดนยกเลิกนะครับ ก็ รอเงินคืนนะครับ แล้วก็ มันมีหลายคนถามว่า ทำไมได้ทำไมไม่ได้นะครับ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นดุลยพินิจด้วยนะ ถ้าใครที่โดนเรียกเก็บ ข้อมูลเพิ่มเนี่ยก็คือดุลยพินิจ Apple ว่าเขาอยากวิเคราะห์ว่ามันได้หรือไม่ได้ ซึ่งผมว่ามันใช้ human นะครับ คือใช้คนนี่แหละเป็นคนอนุมัตินะครับ ในแต่ละเคส ที่ผมเข้าใจนะ ไม่น่าจะใช้ เอ ไอ อะไรครับ เพราะว่าข้อมูลมาข้อมูลเราส่งไปมันไม่ไม่ไม่มีทาง เอ ไอ กรองอะไรได้นะครับ ก็ต้องเป็นคนนะครับ เพราะนั้นเป็นดุลยพินิจเพราะนั้นผมก็อยากย้ำเสมอว่า ก็คือ บัตรที่ใช้อ่ะให้ชื่อมันตรงนะครับ ออเดอร์สั่งซื้ออ่ะเป็นชื่อของคนที่มีสิทธิ์จริงๆนะครับ เป็นไปได้ใช้เมลมหาลัยได้ยิ่งดีนะครับ คนที่เข้าถึงเมลมหาลัยได้เนี่ยมันค่อนข้าง confirm ในตัวว่า เป็นบุคลากรทางการศึกษาหรือเป็นนักศึกษาแน่นอนนะครับ อันนี้มัน ค่อนข้างดีมากนะครับ คือเชื่อถือได้ในระดับใหญ่ๆแล้วอะ แล้วสำหรับนักศึกษาเทอมแรกนะครับ ก็ แนบบัตรประชาชนไปนะครับ ใบลงทะเบียนหน่วยกิตเนี่ยใบเสร็จใบอะไรเนี่ยแนบไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็หน้าเว็บ login นักศึกษาที่โชว์หน่วยกิตโชว์ตารางเรียนเนี่ยครับโชว์ปีการศึกษาเนี่ยแคปไปเลยลงไปเลยนะครับของผมผมส่งแบบนี้นะก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเราก็เรียนจริงอยู่จริงใช้สิทธิ์จริงนะครับ ซึ่งผมก็เมลหลานสาวนะครับ แคปหน้าหลานสาวไปใช้บัตรประชาชนไปนะครับแนบไปก็ผ่านสิทธิ์นะครับ ซึ่งออเดอร์ผมตอนนี้ผ่านมาเจ็ดวันเต็มเนี่ย มันยังไม่ขยับนะ iPad แต่ว่า iPod ผมเนี่ยได้แล้วนะครับ ได้เมื่อประมาณวันอังคารวันพุธประมาณนี้นะครับ ซึ่งเร็วกว่า คาดการณ์มากนะครับ คาดการณ์คือวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หก นะออเดอร์ Airpod ผมอะแต่มันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ต้นๆเองอะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าไวมากนะ แต่ iPad ของผมอะอาทิตย์หนึ่งออเดอร์ยังเป็นดำเนินการอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถพูดได้ว่าผมจะโดนยกเลิกไหม เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นว่าชิปปิ้งนะครับ ก็คงต้องรออีกพักหนึ่งเนาะสำหรับออเดอร์อัปเดตของผมนะครับ ซึ่งก็มาให้กำลังใจทุกท่านนะครับที่ได้เอ่อที่โดนยกเลิกนะครับเงินได้คืนแน่นอนนะครับ เพื่อนๆหลายคนในคอมเมนต์นะครับ ลงไปอ่านดูได้คืนกันไปหลายคนแล้วนะครับ ไม่เป็นไรได้คืนแน่นอน ถ้าไม่สบายใจก็โทรเข้า call center นะครับ แต่ถ้ารอได้นะครับ ก็ลองดูสัก ห้า วัน เจ็ด วันก่อนนะครับ ว่าเงินเข้าในระบบเราไหม เงินเข้าในบัญชีเราไหม ยกเว้นคนที่จ่ายผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ อันเนี้ยยังไงก็ต้องติดต่อ ยังไงก็ต้องมีเมลกลับมานะครับ เพราะว่า เขาไม่รู้เขาจะคืนเงินฝั่งไหนอะนะในที่ผมเข้าใจอะยังไงก็ต้องขอเอกสารกันเพิ่มแน่นอนเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันนะครับ ก็ต้องขออภัยถ้าคลิปนี้มันรบกวนนะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ซึ่งผมได้ของผมถึงจะอัปเดตคลิปนึงนะครับ เพราะว่าถือว่าเราตอบปัญหากันครบแล้วเนาะกับปัญหาที่เจอในการสั่งซื้อรอบนี้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ